บายดีพี่น้อง มื้อนี้ลูกพี่ใหญ่เฮามาหลิ้นพี่น้อง <laughs> เอื้อยมนเพิ่นมาหลิ้นนำน้องพี่น้อง อ้นก็บ่าวเต้ซื้อข้าวเปียกมากิน สู่กิน ถามว่ามนบ่กินบ่ เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วว่ะ
กินโลดนะเจ้าน่ะ ข้อยอยากกินแต่น้ำ
เพิ่นอยากกินน้ำปั่น น้ำปั่นบ่มีพี่น้องเอ้ย กินบ่ล่ะปั่นนั่นน่ะ
ปั่นเพียง
ปั่นอันเผือก
บ่ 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 บ่
สบายดีพี่น้อง มา มากินข้าวเปียก บ่าวเต้เพิ่นบ่อยากเลย กินคนเดียวพี่น้องเอ้ย หลายๆ เอื้อยมนก็มาหลิ้นนำ แล้วก็ขอบใจเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาเสื้อผ้าเด็กน้อยมาให้บักหลายๆ เฮาให้ชุดก่อนน่ะก็ท้อนไว้อยู่เด้พี่น้อง โฮมไว้อยู่ แล้วสิพับใส่ถุงใหญ่นำกัน ได้เสื้อผ้านางมนหลายเลยพี่น้อง เสื้อผ้าเด็กน้อยนะ ถ้าเกิดลูกนี่สำบ่ได้ซื้อแล้วแหละ เอ้า สิซื้อยังมันหลายเลย เด็กน้อยผัด
ใส่แต่ผ้าอ้อมนะ
เอาเข้าไป
ได้จักเดือนนะท้อง
5 เดือน
อีก 4 เดือนเนาะ คลอดเดือนใดนี่
เดือน 10
เว้าไป เดือนนี้เดือนหยัง เดือน 6 เดือน 6
ท้ายเดือน 10 พู้นแหละ
7 8 9 10
ท้ายเดือน 9 ท้ายเดือน 10 ท้ายเดือน 9 เดือน 10 เนี่ย บ่ 9 ก็ 10 2 เดือนนี่ 20 สัปดาห์ 20 สัปดาห์จักเดือน
เนี่ย 20 สัปดาห์
20 อาทิตย์นะ ท้องเฮา มันผักเสริมเนาะ บักบัวละพา ข้าวเปียกหมูกรอบซะมาให้หลายแท้นี่ เต็มถ้วยเลย
ข้าวเปียกข้อยบ่ได้มักใส่หมูนะ ข้อยมักใส่ก้อนเลือด
อันนี้หมูกรอบ
บ่แม่นหมูกรอบหั้นนะ บ่อยากใส่ อยากใส่เป็นพวกกระดูกหมูอะ กระดูกไก่ กระดูกหมูนะ มันสิแซ่บกว่ากัน
อันนี้หมูกรอบ ข้าวเปียกฮ้านนี้ฮะ มีข้าวเปียกหมูกรอบกับข้าวเปียกซี้นงัว กินบ่หมดแล้วนะ
มื้ออื่นก็หาเห็ดแล้วก็สิเมือ
คือเมือไวค่ะ
เอา คิดฮอดลูกได้ ถ้ามานาบ่มานำก็อยู่บ่ม่วนได้
คิดฮอดลูกนะเนาะ มนเนาะ
คิดฮอดได้ มาจั่งซี้แล้วแฮงคัก เคยนอนนำลูกก็บ่ได้นอนน่ะนะ นี่คิดฮอด
คิดฮอดเสียงหัวเสียงเว้าเนาะ
แม่น อ้อมแอ้มอ้อมแอ้มหยอกกันกับแม่แต่ละมื้อนะ คือจั่งซี้ล่ะเขาบ่นอน
บ่ไห้บ่เนี่ย เจ้ามานี่บ่ไห้นำบ่
ไห้เลย
บ่
เอาบ่อยากเอามาฝนมันตกเลยบ่เอามาตอนแรกว่าสิข้ามมาเบิดนั่นแหละขึ้นไปขึ้นมาบ่ต้องไปดอกว่าต้องพาลูกเมื่อซะเตรียมของมาข้างใน
บ่ อืม
เพิ่นเมื่อผู้เดียว
เสียมานำกันก็บอกเพราะว่ามื้ออื่นก็กลับ
ถ้าแม่นมาน่ะยันบ่ได้กลับ มาหลายคนน่ะ
อืม
แล้วมันสิอยู่ยาว
มื้อนั้นแหละมื้อนี้เนาะ
มื้อนั้นละมื้อนี้ก็คือจังซี่ละมาแล้วมันบังคับเจ้าของให้กลับ
ลูกเขาเข้าโรงเรียนเนี่ย มันอยู่นำพ่อ พ่อเบิ่งก็บ่คือซ้ำบ่คือเฮาเบิ่ง
แต่ไอ้เพชรละครัวดีแท้ได้ลูกเรา
อืม มาครัวดีอยู่เผ็ดนะ
อาบน้ำอาบใน เหม็นขี้เหม็นเหี่ยวได้
อืมแซ่บนี่ข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย กินบ่หมดแล้ว
น้าหน่อยผู้ใดมาแต่ใส่
อยู่หั่นน่ะมาน้อยสะแปงเออมาน้อยอันนั่นเสาแก้ว มาน้อยเสาแก้ว มันเป็นหยังท้องใหญ่ๆ
มันจะจอยมันโชว์
บัดท้องมันจะเบิ่งท้องมันก็ใหญ่อะ
มันกินข้าว มันใหญ่น้ำท้องบ่
แต่โตผัดจ่อย ท้องผัดปุ้ง
นอนเปิดแอร์บ่เนี่ยกลางคืนนี่
ๆเปิดแล้วมันอยู่ทางในมันอับ เปิด
บ่อับปานใดดอกเว้าไป
เปิดมันเย็นแล้วเรียบร้อยแล้วก็มันเย็นแล้วมันได้อันนั้นแล้วแล้วเฮาก็มอดเปิดพัดลม
ข่อยสาอากาศวันนี้ก็บ่เปิดนะเปิดพัดลมนอน
บ่
ไอ้เพชรน่ะเปิดนะ ถ้าเราเปิดนะเนาะอากาศวันนี้ข่อยบ่นอนนำนะ
เมื่อคืนนี่ก็เปิดแอร์มันเย็นแล้วก็เปิดพัดลม
ข่อยออกมานอนห้องโถงแล้วลากปิกนิกนอนกับมานาสองคนเปิดพัดลมหน่อยนอน
บ่ อืม
ค่ะเขาอากาศวันนี้ไปเปิดแอร์แล้วเขาเป็นหวัด
โอ้หลายห้องเรือนเจ้าก็เลือกนอนเลย
ข่อยบ่เลือกนอนแล้วข่อยนอนห้องโถง ปิกนิกข่อยลากไปโลดกับลูกข่อยหน้าโทรทัศน์
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ตี 2มานาตื่น เล่นกับแม่จนสอดแจ้ง
คือตื่นอันนั้นแท้
เอามันนอนแต่เว้น
เออ
มาน่านอนตั้งแต่6 โมงมันไม่ได้นอนเว้น ตื่นมาและก็การ์ตูนการ์ตูน การ์ตูนการ์ตูนอยู่หั่นแหละ
อืม
ปวดฉี่ปวดเยี่ยวละบัด
อืม
เบ้าไปแล้วถ้าแม่บ่เปิดให้โอ้ยเจ็บมองหันเจ็บมองนี่มีแต่มองเจ็บมองปวดแหละ
โอ้ โอ้ยโอ้ยหั่นน่ะเนาะ
โอ้ยอยู่หันแหละโอ้ยเจ็บ อันนี้ก็เจ็บโอ้ยเจ็บอันนี้ก็เจ็บถ้าได้การ์ตูนนะบ่ได้เจ็บแล้วเศร้าเจ็บแล้ว
อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
เบิ่งแล้วก็หัวแอ๊ะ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 แล้วพ่อก็จนหาย
เออ
ห่วยสิมาหาหนังหัวค่ำกลางคืนนะมันเบิ่งหนังว่ะ
คันได้ผู้ชายนี่เขาขี้กันขนาดนี้ เป็นผู้หญิง
มันไม่ได้มันบ่อยู่ข่อยบ่อยู่สิมันก็แพงพอมันแท้เด้
อ้าว บ่แพงพอสิแพงไผแล้วแม่บ่อยู่แล้วบัดนี้
แพงแท้ได บ่กล้าดื้อบ่ดื้อคืออยู่นำแม่ได้
บ่
เงียบได้
เออ
บ่ซนปานใด ถ้าแม่อยู่นำน่ะเอาแลบ่ย้านไผทั้งสิ้นกูเก่ง <laughs> กูเก่งกว่าหมู่ว่างั้นในเฮือนนะบ่ได้ย้านหน้าใดทั้งสิ้น
อืม สรุปแล้วย้านพอซะ
ย้านพ่ออยู่ได้มานานเนี่ย ย้านเวลาอยู่นำเราแบบนี้
อืม
แต่ว่าอัน ถ้าแม่อยู่นำบ่ได้ย้านเด้ ให้แล้วบ่ฮู้จักเศร้าเด้เดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้
บ่
ยั่วกระดนเพื่อสิเศร้าเป็นชั่วโมง
คันได้ให้ได้
คันได้ให้นะคันได้ผิดใจนะ
อืม แล้วเลยพี่น้อง
ปลาคือบ่มีจอกมีแจกให้มันเลยบ่
บ่มันปลาคาร์ฟมันบ่มัก มันมักแบบนี้
เลี้ยงแต่น้อยๆเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นน่ะ
โอ้ยสับนี้ก้อยเนี่ยมา น้อยกว่านี้ก้อยอีก
แบบมันใหญ่ป้าโตสำขาผู้ใดอด
อืม สับหนึ่งเอามาเรื่อง นะง่ายเลย
มันบ่ตายเนาะ
อืม มันบ่ตายง่ายดอก
ซื้อมาแพงค่ะบ่นะ
20,000ซ้ำนี่ซ้ำเฮาเว้าเอาโต20,000
มันใหญ่ๆบัดนี้แพงๆไงเนาะ
ปลาตัวหนึ่ง40,000ตัวดำๆน่ะ ตาโปๆ
งามได้สีดำ แบบมันใหญ่ต้องขยายอ่างได้นี่อ้น
แม่นเลย ขยายเลย
มันบ่พอได้ค่ะมันใหญ่โตสำขาผู้ใด ปลาคาร์ฟนะ
แม่นเลย ยังบ่ละลายนะพี่น้องปุ๊ อิ่มแล้วพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้กับพี่น้องสบายดีพี่น้อง